หนึ่งร้อยสิบสอง นั่งสมาธิแล้วตัวแข็งทื่อ ผู้ปฏิบัติ เวลานั่งสมาธิด้วยการดูลมหายใจเข้าออกและรู้ตัวทั่วพร้อม พอนั่งไปสักพัก ลมหายใจจะละเอียดขึ้น แล้วลมหายใจก็จะค่อยๆเริ่มหายไป สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในก้อนหินก้อนหนึ่ง เหมือนกายเราเป็นก้อนหิน ตรงจุดนั้นต้องทำอย่างไรต่อไปครับ ท่านทรงกลด ขอถามต่อก่อนว่า ตอนที่อยู่ในก้อนหินแล้วทำอย่างไรต่อ ผู้ปฏิบัติ ตอนนั้นพอรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในก้อนหินก็เจริญไปเรื่อยๆ ก็คืออยากรู้ว่าจิตนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ก็เลยอยู่ในภาวะนั้นต่อเนื่องครับ แต่ก็รู้สึกว่าร่างกายเรานั้นเป็นก้อนหินไปแล้ว ลมหายใจหายไปแล้ว แต่พอทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ก็กลายเป็นความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในก้อนหินไปเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนกายเราหายไป ร่างกายเราเป็นเหมือนก้อนหินไปแล้ว เราก็ปฏิบัติต่อ แล้วสักพักหนึ่งก็ค่อยๆถอนจิตกลับมา ก็คือกลับมามีกายเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆกลับมาอยู่ในสภาวะปกติครับอาจารย์ ท่านทรงกลด ก็คือว่าในขณะนั้นสติเราจิตเราจะไปยึดลม แล้วก็เป็นภาวะที่เป็นฌานอย่างหนึ่ง คือมันจะแข็ง มันจะทื่อ เป็นการเข้าไปเพ่งลมจนกระทั่งลมละเอียดละเอียด แต่ตรงนี้มันก็มีปัญญาซุกซ่อนอยู่ หมายความว่า เห็นไหมว่า ลมหายใจมันเบา มันหายไป เห็นชัดไหมว่า จิตกับกายมันคนละส่วนกันแล้ว ถูกไหม ทีนี้จิตมันก็ไปหาที่ยึด ไปพิงอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปแช่แน่นิ่งอยู่ในนั้น เคยมีบางคนนั่งอยู่แล้ว จิตมันล็อกอยู่ในตัว ไม่ได้ยินอะไรเลย แล้วก็ออกไม่ได้ จนเช้าถึงออกได้ ต้องระมัดระวังภาวะอย่างนี้เหมือนกันนะ นี่คือยังมีความรู้สึกตัวไม่มาก ถ้าเรามีความรู้สึกตัวมากๆ มีสติที่มีกำลัง มันจะไม่เข้าไปแบบนั้น ก็สาธุนะ แสดงว่ายังมีของเก่าอยู่เหมือนกัน ถ้าภาวนาได้ขนาดนี้ นี่ถ้าไปทางฌานก็จะไปต่อได้เลยฌานหนึ่ง ฌานสอง แต่อาจารย์ไม่แนะนำ เรื่องฌานนี่ให้พักไว้ก่อน ถ้าเราภาวนาได้ขนาดนี้ แสดงว่าเรามีของเก่าอยู่ พอเราเจริญสติแล้วบรรลุธรรม สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้หายไปไหน มันเป็นของประกอบ มันก็จะกลับมา ผู้ปฏิบัติ คือนั่งแล้วดูลมหายใจและพยายามอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปตลอดเวลาใช่ไหมครับอาจารย์ ท่านทรงกลด ถูกต้อง ทีนี้ในระหว่างวันก็พยายามดูอารมณ์ไปด้วย ดูอารมณ์ที่มากระทบที่มันเกิด ทั้งปัญญา ทั้งสติ จะต้องไปพร้อมๆกัน ไปคู่กัน ถึงจะไว ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่คือสติ และที่รู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบเรียกว่าธรรมวิจยะ ในวงเล็บการวิจัยธรรมะที่มากระทบ ธรรมารมณ์ต่างๆที่มากระทบใจทุกอย่าง มันคือธรรมวิจยะ ให้ทำประกอบกัน เดี๋ยวมันจะไปคู่กันเอง ผู้ปฏิบัติ แล้วจำเป็นต้องพิจารณาเรื่องผม หนัง เล็บ ฟัน พวกนี้ด้วยหรือไม่ครับ ท่านทรงกลด จำเป็น จำเป็น ก็พิจารณาไปด้วยกัน จิตเราน้อมไปทางไหนก็เอาตรงนั้นมาก่อน พิจารณากายนี่ก็ต้องทำอยู่เหมือนกัน เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องทำตะพึดตะพือ ทำอยู่ตลอดนะ ในวงเล็บไม่ใช่ ก็คือว่าจิตมันน้อมไปก็พิจารณาขึ้นมาเลย อันไหนโผล่มาก่อนก็พิจารณา พิจารณากายบ้าง ดูลมหายใจบ้าง ดูเวทนาบ้าง ผสมผสานกันไป เพื่อทำให้จิตมีกำลัง พอจิตมีกำลัง มันก็จะแยก เขาเรียกว่าพราก พรากออกมาจากอารมณ์ ออกมาจากขันธ์ห้าได้ มาตั้งมั่น ตรงนี้แหละการภาวนาของพวกเราทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าสอน ก็เพื่อให้จิตตั้งมั่น สัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต เราต้องไม่หนีมรรคมีองค์แปด ความตั้งมั่นตรงนั้นเราจะเห็นธรรมะ มีหลายคนนะที่เป็นอย่างผู้ปฏิบัติแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็สนุกอยู่ตรงนั้น ไปอยู่นิ่งแล้วมีความสุข ภาวนาสิบยี่สิบปี บางครั้งขับรถไปแล้ว จิตก็แข็งเป็นก้อนหิน แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ก็เกิดอุบัติเหตุ ดีแล้วนะที่เกิดภาวะนี้แล้วเข้ามาถาม ก็ให้ระมัดระวัง อย่าเข้าไปอยู่ในภาวะตรงนั้นนะ